ครับก็มาดูอินเวอร์เตอร์นะครับระบบ 320 โวลต์ครับตอนเช้าตอนนี้ประมาณ 9 โมงนะครับ แดดดีเลยครับแดดดี ก็เดี๋ยวดูโวลต์จากแผงนะครับ โวลต์จากแผงเข้ามานี่นะครับโวลต์จากแผง 168 โวลต์ครับ168แล้วก็ดูโวลต์จาก boost ที่ boost ออกมาใช้งานนะครับ นี่ครับ324 325 325ตัวนี้ผมเปิดพัดลมอยู่1ตัว นะครับพัดลมเบอร์3เบอร์3นะครับ เปิดพัดลมอยู่ พัดลมกินกำลังประมาณ53วัตต์ เดี๋ยวมีกระติกน้ำร้อนนะครับ1ใบเดี๋ยวเสียบดูครับ นี่ครับ686ประมาณ690วัตต์ครับกระติกน้ำร้อนกับพัดลมทำงานพร้อมกัน ตอนนี้ไม่มี ไฟ backup นะครับ ผมต่อหม้อแปลงไว้แต่ยังไม่ได้เสียบไฟ นี่นะครับ สายไฟเข้าหม้อแปลง คือใช้เฉพาะชุด boost อย่างเดียวเลย ดูแรงดัน boost จากเมื่อกี้นะครับ325ตอนนี้เหลือเท่าไหร่ นี่นะครับวัดแรงดัน boost 325 เท่าเดิมนะครับก็แสดงว่าตอนนี้กำลังจากแผงเนี่ย เยอะกว่ากำลังงานที่ทางอินเวอร์เตอร์จ่ายให้โหลดนะครับ ไฟก็เลยไม่ตก นี่ครับประมาณ689 690 วัตต์ กระแส AC ที่ 3 แอมป์ครับกับแผง 4 แผง เวลา 9 โมงกว่าๆนะครับ